นะ10หมุนวัดกันไปเลย วัดดวงกันเลยเป็นยังไง นี่ โอ้แล้วแมวมาแบบนี้โห กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆคนไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกท่านกันด้วยนะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Lucky Neko นะหรือว่าน้องแมวนำโชคของเรานั่นเองนะพี่เช่นเคยนะวันนี้เรามาทุน 1,500 บาทนะพี่แต่ สูตรใหม่เราจะไม่เล่นล้างหน้าไก่นะพี่ๆนะเราจะเอาจริงกันเลยมาเบ็ด10ไปเลยพี่10หมุนวัดกันเลยว่าเป็นยังไง นี่ กระป๋องกระแป๋งแดงสวย โอ้โหซูชิเข้ามาแล้วเต็มหน้าแบบนี้ โอ้สวย เรียบร้อยวาย2แถว นี่คิวไปก่อน และอะไรมาเอ่ยพระเจ้า พัดมาเต็มหน้าเลย นี่ รถไหลต่อ แบบรัว นี่เป็นไงล่ะ หมัดแรกจั๊วไปหนึ่งที 1,634นะพี่ สวยพี่สวย นี่ แค่4หมุนนะพี่นะ เอาเรื่องบอกเลยวันนี้น้องแมวอ่ะ แอดมินแอบกระซิบมานะพี่นะ ไปแต่เราไม่บอกนะแอดกระซิบจากไหน นี่ และลักษณะพิเศษของเกมนี้นะพี่นะมันก็จะมีแมวมาให้เรานะส่วนแมวนั้นมาพร้อมคูณนะพี่นะ1ตัวจะเป็นคูณ2นะพี่นะ นี่แล้วถ้ามา4ตัวก็จะคูณแบบนี้คูณ8นี่ หน้าแดงอีก1ช็อตสวยฮัลโหล และยังไง อะไรต่อนี่ ล้างหน้าแผงไปอีกหนึ่งที นี่ มาโอ้10 บาท โอ้แล้วไหลดีไปไหน อุ้ย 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 อย่างเดือด บอกเลยว่าอย่างเดือด โอ้โห นี่900บอกเลยว่าอย่างเดือดน้องแมวมาเดือดมากวันนี้ สุดยอดไปเลยนี่2,500ฮัลโหล8หมุน นี่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงพี่ไปเลื่อนเบ็ดกันเลยดีกว่า เบ็ด50นะไป5,000สวย โอ้โหมาแบบนี้ เรียบร้อย ตึง นี่นี่ นี่ แล้วไหลเดือดมาก ไหลอย่างเดือดบอกเลยนี่ สวย โหล ซูชิอีกหนึ่งคำสวย เปี้ยงป้างนะพี่นะวันนี้เปี้ยงป้างนะ เอาเรื่องจัดเลยน้องแมว โหล นี่จัดไป 7,000นะโอ้โห โอ้โห ไปให้ไวเลยพี่ bet 100ให้ไวเลยจังหวะนี้เกมกำลังไหลนะพี่นะ Nope. สวย เกมกำลังไหลนะ เราต้องรีบฉวยโอกาสไว้นะช็อตนี้นะพี่แล้วเจล้างหน้ากระดานมาแบบนี้คูณ2ก็ไปก่อนสวย นี่อุ๊ยแล้วซูชิยังไงซูชิดำ โอ้โห แล้วเปลี่ยนเป็นวายด้วยอุ๊ยแล้วเปลี่ยนเป็นวายอีกโอ้โห นี่ คูณ4สวยโอ้โห เรียบร้อยแล้ว free game มาหรือเปล่าช็อตนี้ free game เป็นยังไง ขอดูหน่อยโอ้โหไม่มา หลาบเลยพี่ดอกนี้ ถ้าจบด้วย free game นี่สวยมากเลยนะพี่นะ อุ๊ยแล้ววายอีกแล้ว วายเอาเรื่อง นี่ซูชิแถวหนึ่งว่ายังไงครับฮัลโหล เรียบร้อยอึ้ง เต็มแหนบนะพี่นะ และโอ้โหเรียบร้อยพี่ free game มาแล้ว นี่ บอกเลยว่านี้น้องเขามาเดือดจริงๆนะพี่นะนี่ เรียบร้อยเลยช็อตนี้ก็จัดไป 14,000 นะ มา scatter ของเรารออยู่นะพี่นะ สำหรับ scatter เกมนี้ก็ต้องการแค่4ตัวนะพี่นะเราจะได้10หมุนนะ มากันเลยเริ่มที่คูณ2นะพี่แต่ว่ามันจะมีวายตกมาให้เราเพิ่มอีกนะ นี่ นี่ นี่เห็นไหมแมวมาเพิ่มแล้วพี่1ตัวจะเป็นคูณ2นะ2ตัวจะเป็นคูณ4นะแล้วก็จะคูณไปเรื่อยๆนะพี่นี่ที่มาของคำว่าคูณจังตังไม่จ่ายนะพี่ นี่แหละได้รู้ซึ้งถึงน้องแมวนะ ฮัลโหล ดอกนี้เจไม่มาเลยนะ มาแค่คูณเลยจริงๆนี่ คูณมาอีก2นี่สวยอยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้นะพี่ มา อีก2หมุน นี่พัด นี่ สวยอุ้ยแล้วเคด้วย ตรงนี้ ซูชิต่อมา ขอเต็มคำอีกหนึ่งทีนี่เปีย อุ้ย เค22เปล่า ไม่มานะอุ้ย อุ้ย โอ้โห ดอกนี้ เจ็บใช้ได้นะพี่นะ8,000แต่เกรงใจเบ็ดร้อยของเราหน่อยนะ หมุนเข้าเองด้วย ขอเจ็บๆแล้วคูณมาทำไมนักหนาเนี่ยฮัลโหล นั่นแหละ โอ้โหจบที่คูณ22นะพี่นะ นี่ 10,000 บาทนะ 10,020 ฮัลโหล ไป แล้วปิดท้ายกันเลยดีกว่าพี่เบ็ด200มาเช่นเคยนะ10หมุนวัดกันไปเลย วัดดวงกันเลยเป็นยังไง นี่ โอ้แล้วแมวมาแบบนี้โห คูณ10เต็มกราฟโอ้แล้วมายังมาอีกนะยังมาอีกนี่เปีย อุ้ย นี่อุ้ย อุ้ยซูชิ นี่ เรียบร้อย นี่28,000พระเจ้า อุ้ยแล้ว ปึ้ง ยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดอีกนี่ยังไม่หยุดอีก และ free game จะเข้าต่อเลยหรือไม่ ละ ดอกนี้กระชากใจผมไปเลยนะ หัวใจเกือบหลุด นี่ 62,000นะพี่ และวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะพี่นะส่วนพี่ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งแนวติ้งแนวก็สามารถกดเป็นกำลังใจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ Gracias.